เฮียยุ้ยดีนี่พูดชัดแยกตัวประกาศจุดยืนสร้างแบรนด์น้องใหม่ไฟแรง D-Nie อาหารเสริมกลูตาคอลลาเจนไฟเบอร์เจลลี่กาแฟลดน้ำหนัก พร้อมเข้ารับรางวัล Brand Top Award 2023 คุณนัทแซ่ผู้ควงคุณอังคณาพงพันธ์ CEO แบรนด์ D-Nie แถลงข่าวกับพี่น้องสื่อมวลชน หลังมีคนเข้าใจผิดคิดว่ายังทำอยู่แบรนด์เดิม พร้อมพูดชัด ได้แยกตัวออกมาพร้อมประกาศจุดยืนสร้างแบรนด์น้องใหม่ไฟแรง D-Nie อาหารเสริมกลูตาคอลลาเจนไฟเบอร์เจลลี่ กาแฟลดน้ำหนัก ลุยการตลาดจัดเต็ม พร้อมเข้ารับรางวัล Top Award 2023 เรียกได้ว่าปังฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับ2นักธุรกิจคนดังคุณนัทแซ่ผู้ และคุณอังคณาพงพันธ์สองผู้บริหาร CEO แบรนด์ D-Nie ที่ตั้งปณิธานในการทำธุรกิจ คือความจริงใจ ซื่อตรง เน้นคุณภาพสินค้า และมาตรฐานการผลิต หลังเปิดตัวโอซานะคอลลาเจนพัทและกูต้าพัทเอ็กเทนจนเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์มากๆ ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลแห่งปี กับรางวัล Brand Top Award 2023 งานนี้จะปังขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆเนาะที่ได้มางานรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ แต่นอกจากความภูมิใจที่เราได้มาในวันนี้แล้วความภูมิใจที่มากกว่านะก็คือการได้ผลิตสินค้าดีๆนะ ให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเรารัก หรือว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเขาเนี่ยให้เขาได้บริโภคนะก็ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นที่มาในวันนี้ก็จะเป็นตัวคอลลาเจนนะเราก็มาก่อตั้งได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะสำหรับแบรนด์ D-Nie ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่หลาย ๆ คนอาจจะแบบ ก็ยังมีหลาย ๆ คนที่ยังคิดว่าตัวเราเนี่ยเรายังอยู่ที่เดิม แต่วันนี้คือเรา มาสร้างแบรนด์เองแล้วก็อยากจะแบบ ขอให้หลาย ๆ คนทราบถึงและก็ เปิดใจสำหรับสินค้าใหม่ของแบรนด์ D-Nie ด้วยนะคะสำหรับการตลาดของเรานะก็จริงๆอ่ะแบรนด์ D-Nie อ่ะก็คืออย่างตัวยุ้ยอ่ะเป็นคนชอบในเรื่องของการดูแลตัวแทนอยู่แล้วนะคะและก็การตลาดของเราก็จะมีบ้าง ที่อาจจะแบบมุ่งเน้นในเรื่องของการทำให้สินค้าเนี่ยรู้จักในโซเชียลให้มากขึ้น การสร้าง awareness ของแบรนด์การสร้างการรับรู้ให้มากขึ้นก็เพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้จดจำทั้งตัวเราทั้งตัวสินค้า และต่อไปมันก็จะได้สร้างยอดขายให้กับแบรนด์ของเราให้กับตัวแทนของเราตัวแทนของเราก็จะได้มีรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะการตอบรับถือว่าโอเคในระดับหนึ่งถือว่าภูมิใจในระดับหนึ่งดีกว่าเพราะว่าอย่างตัวยุ้ยเนี่ยเริ่มต้นการขายแบรนด์ออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดปีนี้ก็ประมาณ 8-9 ปีแล้วร่วม 9 ปีแล้ว ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเรามาทำออนไลน์ตั้งแต่ตอนแรกๆตอนนู้นก่อนจะมีคนรู้จักเรานะคือใช้เวลา 3-4 ปีกว่าจะแบบ success ในวันนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีดีกว่าที่ได้ดูแลตัวแทนและได้นำสิ่งดีๆสินค้าดีๆให้กับ ลูกค้า มาเพื่อให้เขาเนี่ย เห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลง ตัวเราเนี่ยสามารถไปแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าของเราได้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราดีใจในตรงนั้นนะ อย่างการตลาดปีหน้าเราอาจจะนำสื่อหรือว่าประชาสัมพันธ์แบรนด์โปรโมทแบรนด์ในการใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนดังหรืออาจจะมีดาราหรืออาจจะ ออกทีวีรายการอย่างนี้นะคะแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ engagement กับการมีส่วนร่วมกับลูกค้า ซึ่งจะทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น ทิศทาง เราด้วยที่เราจะแบบมุ่งเน้นก็คือการที่เราถึงตัวลูกค้าจริงๆคนที่กินจริงทานจริงใช้จริงซึ่ง มันจะเป็นอะไรที่ดูเรียวและดูเป็นจริง แต่ก่อนเนี่ยก็คือเริ่มต้นมาจากเจลลี่ไฟเบอร์ตามมาด้วยกาแฟ และวันนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่จะเป็นตัวคอลลาเจนแล้วก็กลูต้าสำหรับการตอบรับของคอลลาเจนแล้วก็ตัวกลูต้านะเป็นการตอบรับที่ดีมากเลยนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยแต่ก่อนเนาะตอนที่เขาเริ่มมาซื้อมาสั่งนะก็คือ1แถม1แต่เดี๋ยวนี้คือเขากลับมาสั่งซื้อเนี่ยคือ3แถม3 5แถม5คือเรารู้สึกว่า feedback อะมันกลับมาโดยที่เขาทานจริงจนมันเกิดผลอย่างตัวคอลลาเจนนะ คือเอาจริงๆด้วยราคา1แถม1 450 บาท ถ้าเกิดและด้วยสรรพคุณ คอลลาเจนเนี่ยคือมี3ตัวนะมีไตรเปปไทด์ HACP ซึ่งมันจะแตกต่างจาก ตัวไตรเปปไทด์ธรรมดามีคอลลาเจนไดเปปไทด์และคอลลาเจน type 2นะซึ่งปกติแล้วหลายๆแบรนด์ไม่ค่อยจะใส่ type 2กันนะเพราะว่าถ้าเกิดใส่อ่ะก็มีแต่ราคามันจะสูงมากแต่เราก็ถือว่า เราเป็นแบรนด์น้องใหม่อยากเปิดตลาดอยากให้ลูกค้าผู้บริโภคเขา ได้จับต้องสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ทานไปแล้วก็จะเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงประทับใจแน่นอนแล้วก็ มันสามารถไปแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้เนาะเรารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดีใจอะ เพราะใครที่แบบว่าสนใจนะที่จะสั่งซื้อก็ add ไลน์ @dnie_official หรือสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทุกคนของแบรนด์ D-Nie ได้เลยค่ะเปิดรับค่ะจริงๆอ่ะแบรนด์ยุ้ยเนี่ย เปิดรับสำหรับคนที่ไม่มีทุนนะแค่สมัคร 99 บาทเท่านั้นสามารถเป็นตัวแทนได้ไม่ต้องชน rate ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องรักษายอดนะ และก็ที่สำคัญแบรนด์ของเราไม่มีเรื่องการตัดราคาเพราะว่า เราจริงจังกับตรงนี้มากๆเลยนะเพราะว่าอย่างตัวแทนหลายๆคนนะเขาเข้ามาเขาเข้ามาด้วยความหวังเขาเข้ามาด้วยความแบบไว้ใจเชื่อใจเชื่อถือเราเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด นำหน้าธุรกิจด้วยความจริงใจต่อลูกค้าซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคซื่อสัตย์กับคนอื่นแล้วในธุรกิจนี้ของเรามันจะไปได้ไกลแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงอะ